สวัสดีค่ะขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดเจ้าของร้านเล่าประทับใจลุงป้าแต่งตัวบ้านๆซื้อทอง10 บาทหายไป5 นาทีกลับมาพร้อมเงินก้อนโตจากกรณีผู้ใช้เฟซบุ๊กชื่อพัทยาทองแม้นได้โพสต์ภาพพร้อมข้อความซึ่งเป็นภาพของสามีภรรยาคู่หนึ่งใส่เสื้อชุดบ้านๆเข้ามาซื้อทองเส้นโตหนัก10 บาทและไม่ต่อเลยสักบาททางร้านก็ได้ชื่นชมรวมถึงเป็นแรงบันดาลใจด้วยขณะเดียวกันโลกโซเชียลก็ชื่นชมสามีภรรยาคู่นี้และยังชมร้านทองที่บริการดีไม่ด่วนตัดสินใจลูกค้าที่รูปลักษณ์ภายนอกล่าสุดเมื่อเวลา 13 นาฬิกาวันที่ 11 ตุลาคมผู้สื่อข่าวได้เดินทางไปที่ห้างเพชรทองชินเยาวราชสาขาดอนหัวร่อตำบลดอนหัวล่ออำเภอเมืองจังหวัดชลบุรีเพื่อตรวจสอบข้อเท็จจริงโดยนางสาวขวัญชีวาหอมสินอายุ 30 ปีเจ้าของร้านได้เปิดเผยถึงเหตุการณ์ประทับใจเมื่อวานนี้ให้ฟังว่าลุงกับป้าที่มาซื้อทองทราบแค่ชื่อเล่นว่าลุงชวริตและป้าน้อยทั้งสองได้เดินเข้ามาดูสร้อยทองพนักงานทางร้านก็ต้อนรับปกติเหมือนลูกค้าทุกคนลุงชวริตและป้าน้อยบอกว่าอยากได้สร้อยทองหนัก10 บาทพนักงานก็หยิบให้เลือกลายของสร้อยพอได้เส้นที่ถูกใจลุงชวริตและป้าน้อยก็ถามว่าเส้นนี้ราคาเท่าไหร่พนักงานบอกว่าราคา 289,000 บาทลุงชวริตและป้าน้อยบอกขอไปกดเงินก่อนแล้วหายไปประมาณ5 นาทีก็นำเงินสดมาจ่ายโดยไม่ต่อราคาแม้แต่บาทเดียวแถมให้เงินเกินมาอีก 10,000 บาทพนักงานนับเงิน3 รอบจนแน่ใจว่าทั้งคู่ให้เงินเกินจึงคืนกลับไปให้และขอถ่ายภาพลงประชาสัมพันธ์ให้เพจของทางร้านรวมทั้งลูกค้าที่มาใช้บริการก็ได้ถ่ายภาพไปโพสต์ในโซเชียลด้วยขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสดขอบคุณค่ะ